ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับวันนี้คุณผู้ชมหลายๆคนก็คงมีความกังวลนะครับว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเราได้รับผลกระทบเราจะได้รับการเยียวยาหรือไม่นะครับวันนี้ภาครัฐเนี่ยเขาชี้แจงนะครับว่ารัฐพร้อมที่จะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโควิดนะครับโดยล่าสุดเนี่ยบอร์ดสปสช.ได้แจ้งแล้วนะครับว่าก็พร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลทุกสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ใช้สิทธิประกันสังคมบัตรทองสิทธิข้าราชการบุคลากรสาธารณสุขที่เป็นผู้ได้รับความเสียหายจากโควิด -19 นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าวิธีการเยียวยาวิธีการดูแลเนี่ยเขาต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับหลักเกณฑ์ ของการจ่ายเงินช่วยเหลือเนี่ยนะครับกรณีที่ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนโควิดนะครับที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เนี่ยเมื่อวันที่3พฤษภาคม64เขาได้เห็นชอบแล้วนะครับ ให้ปรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้นกับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับที่ได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนโควิด -19 ซึ่งเป็นหลักการเดียวกันกับมาตรา 41 แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช 2545 นะครับก็คือคนที่จะได้รับสิทธิ์คนไทยทุกคนที่ได้รับความเสียหายหรือเกิดเหตุสุดวิสัยในกรณีการฉีดวัคซีนนะครับท่าน ส่งคำร้องยื่นคำร้องได้ที่โรงพยาบาลที่ท่านทำการฉีดวัคซีนนะครับ หรือที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสำนักงานสปสช.เขตพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับท่านฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลไหนยื่นคำร้องที่นั่นได้เลยนะครับกรณีที่เกิดเหตุสุดวิสัยนะครับเขาก็จะมีคณะอนุกรรมการในระดับเขตเนี่ยในการพิจารณา ช่วยเหลือหรือว่าชดเชยตรงนี้นะครับโดยการชดเชยเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3กรณีนะครับกรณีแพ้วัคซีนโควิด -19 เนี่ยเขาจะจ่ายเงินใน3กรณีนะครับก็คือกรณีตายหรือทุพพลภาพถาวรเนี่ยนะครับ ตรงนี้เขาจะจ่ายไม่เกิน 400,000 บาทนะครับกรณีที่2เนี่ยกรณีเสียอวัยวะหรือพิการจ่ายไม่เกิน 240,000 บาทนะครับ กรณีบาดเจ็บหรือว่าเจ็บป่วยต่อเนื่องจ่ายไม่เกิน 100,000 บาท แล้วก็จะทำการจ่ายเงินภายใน5วันทำการนะครับหลังจาก คณะอนุกรรมการได้รับเรื่องไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรายื่นเรื่องไปแล้วเนี่ยภายใน5วันเขาจะพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือนะครับซึ่งก็แบ่งออกเป็น3กรณีนะครับตามที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมได้รับการฉีดวัคซีนนะครับและก็มีผลข้างเคียงหรือมีอาการแพ้เบื้องต้นแจ้งที่โรงพยาบาลนั้นก่อนเลย